Going Long ก็โคตรดี แต่ถ้าจะเอาคอนเทนต์มันก็ต้อง Worth the Wait อยู่แล้วนะครับ ก็จัดไปเลยแล้วกัน แล้วมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับ Viegar ไอ้เชื่อว่าผมกด Worth the Wait อะสองรอบอะที่เล่นเซตสิบสี่มาเนี่ยผมได้ Viegar สองรอบติดเลย ตั้งแต่เกมที่แล้วนู้นผมอัดคลิปไว้ด้วยนะ แต่ว่าเกมนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แต่ว่าเกมนี้คือคอนเทนต์จ๋าๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือต้นเกมผมได้เป็นตัวของป๊อปปี้สองดาวมาด้วยนะ ผมก็เลยเอาไปลงก่อนนะครับ ให้มันเป็นแท้งช่วงต้นเกมไปก่อน แล้วก็รอ Viegar สามดาว เราก็จะชิล win streak ยาวๆแน่นอน โดยการที่เราจะไม่ roll เลยนะครับ เราจะรีบไปเวลสิบเลยก็ได้ เพราะว่ายังไง Viegar สองดาว แบกได้แน่นอนไม่ใช่ สอง ดาวครับพูดผิด สาม ดาวคือแบกได้แน่นอนแล้วเราไม่ต้อง roll เลยเงินที่เราจะ roll เอาไปอัพเวลยังไงเราก็เวลสิบแน่นอนนะครับ ตานี้อาจจะมีสามลงสามดาวให้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ของ บี เอส ของ Viegar ที่ผมโคตรจะชอบใส่เลย แล้วก็คิดว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วก็จะมีเป็น Nashor Blue Buff แล้วก็ Gunblade นะครับสามชิ้นนี้สามชิ้นนี้เลยเพราะว่า damage อะ Viegar ผมว่ามันมีจากพวกเทคชี่แล้วก็ไซเบอร์บอสอยู่แล้วครับผมเลยคิดว่าไม่น่าจะต้องใส่แบบไอเทม damage เวทสักเท่าไหร่นะใส่ไปเป็น Gunblade ดูดเลือด แล้วก็เอา damage เอา heal เลือดอะให้แท้งแบบนั้นจะ work มากกว่านะครับผมเลยคิดว่าใส่เป็น สาม ชิ้นนี้น่าจะ บี เอส สุดแล้วสำหรับ Viegar นะโอเค ช่วง stage สองก็ได้เป็น Nashor มา หนึ่ง ชิ้นนะ แล้วก็หวังว่าในรอบ creep จะได้เป็น Blue Buff แต่ก็ไม่ได้นะครับ โดนตัดไปนะ ก็เลยเก็บล็อตมาแล้วก็รอทำเป็น Gunblade นั่นเอง ก็คือ stage สองเผลอแพ้ไปรอบหนึ่งนะครับ ไม่งั้นคือผมแบบ win streak ยาวแน่นอน เผลอแพ้ไปรอบหนึ่งตอนนั้น Viegar ไม่สองไง แอบเซ็งอยู่นะครับ ไม่งั้นคือรวยกว่านี้แน่นอน ตอนนี้ก็เงิน สี่สิบ แล้วนะ ก็คือค่อนข้างรวยแหละ จบ stage สองเรียบร้อยนะครับ ของที่ได้มาก็โอ้ยโอเคนะ ได้ Gunblade แล้วนะครับ เหลือทำ Blue Buff เนาะ ยังหา Blue Buff ไม่ได้นะครับ ขาด tear อีกหนึ่งชิ้นเอง อันนี้ผมก็เลยทำเป็น Gunblade ไปก่อน แล้วก็พยายามจะทำของแท้งนะ เพราะว่าตอนนี้ของแท้งเราขาดมากนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ขึ้นเวลห้าได้เรียบร้อยนะครับ ลงเป็นอ่าสี่เทคคีได้แล้วนะครับ ของแท้งที่ผมจะทำก็จะทำเป็น Sunfire ไว้ก่อนนะ เพราะว่าบอร์ดเราขาดตัดฮิวไม่ได้จริงๆ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ควรจะมีเลยนั่นก็คือจอกอเวนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Statikk Shiv หรือว่า Ionic Spark ก็ตามนะ ควรจะมีนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่า stage สามผมจะ win streak ยาวได้ไหมนะครับ แต่บอกเลยว่า Viegar มันใกล้จะสามแล้วว่ายังไงแม่งก็ win streak แน่นอนเว้ย แล้วก็ augment ที่ สอง มาแล้วนะครับล็อบบี้นี้น่าจะเป็นล็อบบี้ Prismatic ล้วนนะครับ และทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า เห็นอะไรไหมครับ ใครไม่เห็นเดี๋ยวผมจะบอกให้ มันคือ augment ของ Double Trouble เว้ย ไอ้เชี่ยคือมันจะทำให้ Viegar เราแบบ double up ความเก่งขึ้นไปอีกอะ่ะ ผมเลยหยิบมาเลยแน่นอน หยิบสักที ลังเลอยู่นะ ตอนนั้นลังเลอยู่ว่ามีอะไรดีกว่านี้ไหม เอาเป็น Piercing Lotus ดีไหม แต่สายคอนเทนต์อยู่แล้วครับ Double Trouble แน่นอน เพราะว่าใจผมไปทางคอนเทนต์แล้วอะเกมเนี้ย ความสามารถของ Double Trouble ก็คือคล้ายๆกับ Augment ของ Twin Terror พวกเซตก่อนนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะเล่นไม่ทันใช่ไหมอธิบายสั้นๆก็คือเป็น Augment ที่จะทำให้เราลงตัวเหมือนกัน สอง ตัวเป็นในบอร์ดแล้วจะทำให้ได้ stat ต่างๆ มาไม่ว่าจะเป็นความถึก damage อะไรต่างๆนะครับ ก็คือจะได้มานั่นเอง แล้วยิ่งถ้าเกิดเราอัพไอตัวที่เราลงไปในบอร์ดอะเป็น สาม ดาว เราก็จะได้ตัว สอง ดาวของตัวนั้นมาฟรีๆด้วยนั่นเองนะครับ เห็นไหมตอนนี้ผมเวียก้าสามดาวไปเรียบร้อยแล้วผมก็จะได้เวียก้าสองดาวมาที่อยู่ทางขวามือเมื่อกี้นั่นเองนะครับ นั่นแหละแบบนั้นเลย แล้วเกมนี้คือเวียก้าผมสี่ดาวแล้วที่ทุกคนเห็นเป็นในหน้าปกแหละนั่นก็คือเวียก้าผมสี่ดาว แล้วก็มี สาม ดาวอีกหนึ่งตัว <laughs> เหี้ยสรุปเวียก้าผมมีกี่ตัวให้ทุกคนก็ลองเอาไปคูณกันเอาครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด แล้วผมมี สาม ดาวอีกก็คือ เก้า ตัวใช่ปะยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเท่าไหร่สามสิบหกตัว ผมมีเวียก้าทั้งหมด สามสิบหก ตัว ไอ้เชี่ยคือใน pool ของตัว สอง บาทอ่ะมันมีอยู่แค่ ยี่สิบ กว่าตัวเอง แต่ผมล่อไป สามสิบหก ตัว <laughs> คือหมดหมด pool เกลี้ยงครับทุกคน โอเคก็อันนี้ผมตัดสินใจ roll นิดนึงเพราะว่าไม่ roll นิดแหละคือผม roll เลยเพราะว่าผมอยากจะได้ไอตัวของชีวนาให้เป็น สาม ดาวเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะใช้ความสามารถของ Double Trouble ให้คุ้มไปเลย แบบสายคอนเทนต์จ๋าเลยผมก็เลย roll นิดนึงนะเพราะว่ามันขาดไม่ไม่กี่ตัวด้วยแหละผมก็เลยตัดสินใจ roll นะครับเราใกล้จะฮิตแล้วด้วยเนาะแต่เกมนี้ผมก็ค่อนข้างรวยด้วยแหละเออก็เลยแบบ roll ได้นะชิวๆนะครับไม่ได้กะจะไปทำอะไรเว่อร์ๆอยู่แล้วคืออยากใช้ความสามารถของไอ้ Double Trouble ให้คุ้มๆนั่นเองนะครับเล่นคู่กับเวียก้านะก็คือนั่นแหละเลย roll นะครับตอนนี้ก็ขาดที่แค่สามตัวนะก็จริงๆอะควรจะเอาเวลมากกว่า แต่ว่าผมจะเป็นแบบคอนเทนต์จ๋าไงเอออยากจะทำคอนเทนต์จ๋าไงแบบตัวเหมือนกันน่ะเออมันก็ต้องใช้ให้คุ้มๆหน่อยเนาะ Double Trouble นะครับ โอเคก็เดี๋ยว roll ดูว่าจะฮิตหรือเปล่านะ แต่ก็แอบเสียตังค์ไปเยอะอยู่นะครับ จริงๆเอาไปอัพเวลเนี่ยอาจจะได้ประมาณเวลครึ่งสองเวลเลยนะเนี่ยแต่ไม่สนครับผมอยากจะสามดาวมากกว่า ขาดที่แค่ตัวเดียวครับ ตอนนี้ผมน่าจะเอาให้ฮิตเลยนะ น่าจะเก็บไว้นะครับไอ้ป๊อปปี้ตัวนี้เพราะว่าเผื่อๆแบบสามดาวได้ไง แต่ก็คิดๆอยู่แล้วไม่เอาดีกว่าเก็บ mod ดีกว่าเพราะว่าป๊อปปี้มันมีเปอร์เซ็นต์เจอน้อยและเรียบร้อยนะครับชีวนาสามดาวไปแล้วเห็นไหมถ้าเกิดเราอัพเป็นสามดาวปั๊บมันจะให้ตัวสองดาวเรามาฟรีๆนั่นเองความสามารถของ Double Trouble เลยนะครับโอเคตอนนี้ก็คอนเทนต์ผมใกล้จะ success แล้วก็คือได้เวียก้าสามดาว แล้วก็ชีวนาสามดาวเรียบร้อยนะครับรอเวียก้าผมกลายเป็นสี่ดาว แล้วก็จะทำให้มันกลายเป็นสามดาวอีกตัวหนึ่งก็คือแม่งโคตรบ้า ถ้าเกิดมันยืนคู่กันหาของให้มันสองตัวแม่งปา skill ทีเดียวคือยังไง delete ได้ตัวหนึ่งแน่นอน และด้วยความที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลย ว่าอยากให้เวียก้าสองตัวมันมีของใช่ไหมผมเลยหยิบมาเป็น augment one buff two buff นะครับ ก็จะทำให้ได้ blue buff มากับ red buff นั่นเอง ซึ่งเวียก้ามันมี blue buff คือจะโคตรเก่ง ผมเลยใส่เลยครับ หยิบมาเลยใส่เป็น blue buff ให้มันคือเวียก้าผมกลายเป็นแบบ double คู่เลย สาม ดาว สอง ตัวอยู่ในบอร์ด ความสามารถของ Double Trouble โคตรคุ้มไม่ใช่ คือบ้าจัดอะตาเนี้ยทุกคนไอ้ augment แม่งโคตรจะ combo กันอะก็เรียบร้อยครับผมก็ลงไปเป็นชิวาน่านะเพราะว่าผมอยากจะให้ใช้ความสามารถของ Double Trouble ให้คุ้มมันเองนะก็ลงไปเป็นสองตัวเลยนะครับและอีกอย่างที่ผมหยิบมาเพราะว่ามันได้ dupe ทองด้วยนะครับและเกมนี้คือผมเลือดเหลือเยอะมากและยังไงผมน่าจะเก็บตังค์ไปเวลสิบได้แน่นอนครับทุกคนผมก็เลยหยิบมันนั่นแหละมันได้อ่า dupe ทองใช่ไหมเรามีโอกาสที่จะทำอะไรเบอร์ๆได้แน่นอนนะครับตานี้เดี๋ยวมาดูกันว่าท้ายเกมภาพจะเป็นยังไงเนาะไม่อยาก spoil นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็คือชิวๆแล้วทุกคนยังไงมีเวก้าสองตัวแม่งก็เก่งอยู่แล้วแล้ว Double Trouble ด้วยสองตัวไม่ว่าแม่งสามดาวสองตัว <laughs> คือยังไงก็เก่งก็บอร์ดเราเอ้คือน่าจะหาคนล้มได้ยากมากๆ และทุกคนเห็นไหมผมวางเวียก้าไว้ใกล้กันสองตัวคือถ้าเกิดมัน skill ใส่ตัวเดียวกันแม่งตายแน่นอนตัวนั้นน่ะต่อให้เป็นสามดาวคือยังไงก็เลือดลดเกินครึ่งหลอดเพราะเวียก้าแม่งเป็นตัวที่โคตรแรงเลยเว้ยแล้วผมมี จี เอส ให้เวียก้าตัวหนึ่งด้วย คือบอร์ดผมโคตรจะบ้าตอนเนี้ยส่วนในรอบวงนี้ผมได้มาเป็นเวียโก้นะครับแล้วผมว่าจะเล่นเป็นเวียโก้สองตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าจะใช้ความสามารถของไอ้ Double Trouble ให้คุ้มนั่นเองอันนี้ผมมี Thief's Glove อยู่ใช่ไหมผมก็เลยเอามาใส่ให้เวียโก้นะครับเวียโก้ผมก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะบอร์ดผมตอนนี้ก็เปิด trade น้อยนิดนึงนะเพราะว่าเราจะเล่นเป็นตัวแบบอ่า Double Trouble ไง trade มันก็จะน้อยแบบนี้แหละครับเห็นไหมมีแค่สาม trade เองสี่เทคชี่แล้วก็สองไอ้สองแบชชั่นแล้วก็สองไซเบอร์บอสเนาะก็บอร์ดผมน่าจะไปเล่นเป็นอ่าโคโบโกะคู่ด้วยนะท้ายเกมนะครับเพราะว่าจะใช้ความสามารถของ Double Trouble มาแหละแล้วก็จะติดไซเบอร์บอสด้วยผมก็คิดอยู่ว่าอาจจะเล่นแค่เทคชี่สองแล้วเป็นสี่ไซเบอร์บอสดีกว่าหรืออาจจะเล่นเป็นสี่เทคชี่แบบ damage แรงๆไปเลยดีแต่ว่าสี่ไซเบอร์บอสยังไงมันก็เก่งกว่าสี่เทคชี่แน่นอนทุกคนก็อาจจะไปเล่นเป็นสี่ไซเบอร์บอสนั่นแหละเนาะก็นั่นแหละครับตอนนี้ก็คือ win streak ยาวแน่นอนเห็นไหมเวียก้าสองตัวแม่งอยู่คู่กันก็คือ skill พร้อมกันตายตัวหนึ่งแน่นอนไอ้เหี้ยคือยังไงแม่งก็ ชิวๆอ่ะเกมเนี้ยคือที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลแน่นอนถ้าไม่เกิดเจออะไรเว่อร์ๆเนาะแต่ทุกคนน่าจะเห็นไปในหน้าปกอยู่แล้วว่าผมเจออะไรเว่อร์ๆนะครับตานี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอะไรนะโอเคจบ stage สี่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นเวลแปดมาแล้วนะเป้าหมายถัดไปก็คือเวลเก้าเวลสิบแน่นอนนะครับแล้วเอ่อ encounter ของห้องนี้นะก็จะทำให้เราได้ augment เพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วเป็น augment prismatic ด้วยผมหยิบเป็น Lucky Glove แน่นอนเพราะว่าผมมีไอ้ Thief's Glove อยู่อันหนึ่งแล้วอ่ะ คือโคตรจะบ้าครับ augment เราแม่ง combo กันทุกอย่างจริงๆนะ <laughs> ทุกอย่างจริงๆทุกคนดูดิไอ้เหี้ยคือแบบบ้าจัดตาเนี้ยแล้วแม่งเป็น augment prismatic สี่อันน่ะคือห้องอะไรไม่รู้อะแต่โคตรจะบ้าครับทุกคนแล้วผมได้ Thief's Glove มาสองอันนะจาก creep อันหนึ่งแล้วก็จาก augment สามอันนั่นเองไอหมัดนะนะก็เลยทำเป็น Thief's Glove ได้สองอันนั่นเองนะครับผมก็เลยใส่ให้พวกตัวนี้ไปก่อนซึ่ง damage หลักๆเราก็มาจากเวียก้าสามดาวสองตัวอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะสี่ดาวแล้วด้วยนะครับขาดอีกแค่ turn เดียวเองทุกคนเห็นไหมขาดอีกแค่ตัวสามดาวอีกแค่ตัวเดียวเองก็ใกล้จะสี่ดาวแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดสี่ดาวปั๊บเราก็จะได้ตัวสองดาวเพิ่มมาประมาณ สามตัวป่ะวะเอ้ยหรือสองตัวนี่แหละทุกคนผมจำไม่ได้ว่าในเกมว่ามันได้กี่ตัวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าหลังจากจบรอบนี้แหละก็จะได้สี่ดาวเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้สองดาวหรือจะได้สามดาวนะครับแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้แค่สองดาวนะทุกคนมันน่าจะได้แค่สองดาวแหละโอเคก็เดี๋ยวมาเก็บกันว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับแล้วได้เวโก้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวตอนนี้โอเคก็ลงไปเลยเป็น double turbo นะครับยังไงก็คุ้ม แล้วก็ได้ Viegar สี่ดาวมาเรียบร้อยครับตอนนี้ได้เป็นอ๋อสามสองดาวสองตัวครับทุกคนอ่าใช่ได้สองดาวสองตัวเพราะว่าไอ้นี่เพราะว่าเรามีอ่าสามดาวอยู่แล้วไงเราได้มาแล้วหนึ่งตัวไงครับทุกคนไอ้ที่เป็นสองดาวเนาะมันก็เลยได้มาเป็นแค่สองตัวนี้แหละถูกแล้วนะครับงงไหมหวังว่าจะไม่งงนะ <laughs> ก็คือถูกแล้วแหละครับมันได้อ่าสองตัวแบบนี้ถูกแล้วอันนี้ผมผมก็รอแค่อ่าสาม turn เนาะผมก็จะได้ Viegar สามดาวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ Viegar สี่ดาวอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมีสามดาวอีกคือบอร์ดผมแม่งโคตรจะบ้าเว้ยตอนเนี้ยแล้วทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าครับไอ้บ้านนี้เลยเห็นไหมเขามีตาอยู่นะครับเห็นไหม Street Demon เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะทำสิบ Street ได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้เขาเวลเก้าไปแล้วด้วยนะครับอาจจะสิบแล้วหรือเปล่าเหมือนผมเห็นเขามีไอ้นี่ด้วยนะทุกคนเห็นปะ augment เขาอะมีมีมี spat ด้วยนะมีตาของ Street Demon แล้วมีเสาอยู่ไอ้เชี่ยผมว่าเขาสิบ Street ได้นะ เห็นปะเรียบร้อยสิบ Street แน่นอนเพราะว่าตัวครบแล้วเรียบร้อยครับนี่เลยจุดที่ผมบอกว่าแม่งตึงแน่นอนครับเพราะว่าผมเจอสิบ Street ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า Viegar ผมมันจะเอาให้ได้ไหมนะครับตอนนี้ผมก็ใกล้จะเวลเก้าแล้วนะแล้วก็บอร์ดผมก็ค่อนข้างจะ พอได้แหละเออพอได้พอได้เล่นอะบอร์ดผมอะ <laughs> คือ double turbo อะใช้ให้โคตรคุ้มอะทุกคนตานี้เรามีเวียโก้สองตัวชิบาน่าสองตัว Viegar สองตัวเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเกมนี้ผมจะแก้เกมยังไงนะถ้าเกิดผมสู้สิบ Street ไม่ได้นะครับ แล้วมาในรอบนี้คือผมเจอแล้วไงสิบ Street คือเลือดโคตรเยอะเว้ยทุกคนไอ้เหี้ย Viegar ผม burst ไม่ตาย damage ไม่ทันแน่นอนและ damage ฝั่งนู้นคือโคตรแรงดูดิเห็นปะไอ้เหี้ย burst Viegar ผมตายเลยซามิล่าสองดาวไปแล้วด้วยเอาแล้วครับทุกคนเกมมันเริ่มจะไม่ง่ายแล้วสิตอนนี้แล้ว Viegar ผมก็ใกล้จะสามดาวแล้วนะเก็บตัวนี้มาก็สามดาวไปแล้วครับเรียบร้อยแต่ว่าอาจจะทำสี่ดาวอีกตัวหนึ่งไม่ได้นะเพราะว่าเกมมันน่าจะจบก่อนนะครับไม่น่าจะทำทันแหละอืมใช่ไม่ทันจริงๆครับได้แค่นี้แหละเต็มที่แหละ Viegar สี่ดาวหนึ่งตัวสามดาวหนึ่งตัวคือโคตรจะบ้า full board จะจัดเดี๋ยวดูกันว่าผมจะแก้เกมกับไอ้สิบ Street นั้นยังไงนะทุกคน ไอ้บ้านอื่นคือไหวชิวแน่นอนอะตอนนี้ผมก็มีแผนอยู่ในหัวก็คือผมเก็บเงินครับไปเวลสิบแล้วไปทำห้าบาทสามดาวกันแต่ผม roll ช่วงเวลหกไปดิเห็นปะทุกคนที่ผมเก็บชิวน่าไอชิวน่าสามดาวอะนั่นแหละถ้าเกิดผมเอาเงินตรงนั้นมาอัพเวลป่านนี้ผมอาจจะเวลสิบแล้วก็ได้นะตอนแรกที่ผมเล่นเพราะว่าผมกะจะเอาคอนเทนต์ไงไม่คิดว่าจะเจอไอ้นี่ทำสิบ Street ยัดหน้าแบบนี้อะเดี๋ยวทุกคนก็เลยอ่ะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าเกมนี้ผมจะแก้เกมได้หรือเปล่า ซึ่งแก้เกมอย่างเดียวนั่นก็คือ ห้า บาท สาม ดาวครับทุกคนมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นที่จะชนะเกมนี้ได้นะ เพราะว่า สิบ Street ยังไงเราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไม่ ห้า บาท สาม ดาวนะครับ และด้วยความที่ผมหยิบไอ้นี่มาด้วยแหละ dupe ทองนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเกมนี้ผมจะได้หรือเปล่า ห้า บาท สาม ดาวนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาเปิดของให้ไอตัวของเอ่อเวียก้าใหม่ดีกว่า ผมหยิบมาเป็นตีฟโกฟจากรอบคีฟนะ แล้วก็ใส่เป็นของแบบนี้ให้เวียก้านะครับ นาชอนี่ผมน่าจะได้มาจากรอบอ่ารอบวงของ stage ห้านะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ใกล้จะเวลสิบแล้วด้วยนะ ผมลงไปซิผมลงซิกไปตัวหนึ่งนะครับ ให้มันติดเป็นสามเซเวอร์บอส ตอนนี้ก็ขาดโคโบโกะอยู่นะ ก็จะเปิดเป็นสี่เซเวอร์บอสได้แล้ว หรือไม่ก็อาจจะเล่นเป็นซิกคู่นะครับเวลสิบแต่ว่ายังไงผมน่าจะถอดพวกตัวกิกกี้ออกแน่นอนไอ้พวกป๊อปปี้หรือไม่ก็ไอ้ป๊อปปี้ถอดไม่ได้ครับถอดไอ้มอดนั่นแหละถอดมอดแล้วก็อะไรสักตัวหนึ่งอะนะแต่แต่เทคชี่มันก็จะหลุดอะอาจจะถอดไม่ได้ว่ะเวลสิบผมอาจจะลงแค่โคโบโกะได้ตัวเดียวเนาะแล้วตอนนี้ผมเจอไอ้สิบ Street อีกแล้วครับ ซึ่งสู้ไม่ได้เลยว่ะทุกคนนะฮะ damage เวียก้าผมเกือบสี่เอ้ยเกือบหมื่นนะเว้ยแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีอะแต่บ้านโกลเด้นองโกลเด้นออกอะไรนี่คือไหวชิวครับบ้านนี้คือไม่คณามือเลยล้มแบบตัวแท้งผมยังไม่ได้ด้วยซ้ำเวียก้าผมไล่ burst หมด <laughs> ขนาดเขาหมดสามดาวเนี่ยเห็นปะแต่เวียก้าผม burst แป๊บๆเดียวตายเลยเห็นปะโคตรแรงนะเว้ยถ้าเกิดไม่เจอสิบ Street คือผมไหวชิวแน่นอนเวียก้าผม damage หมื่นคู่ <laughs> โคตรจะบ้า โอเคก็เวลสิบเวลสิบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าห้าบาทสามดาวมันจะไกลเกินเอื้อมหรือเปล่านะครับก็เลย roll เลยนะครับ เพราะว่าจะดูว่าตัวอะไรมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำได้เยอะที่สุดนะตอนนี้ก็มีเออร์กอดอยู่สองตัวแล้วเออร์กอดสองดาวไปแล้วครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยเข้ากับบอร์ดเราเท่าไหร่นะเออร์กอดเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันจะสามดาวก็คงต้องทำแล้วทุกคนโอเค แต่ว่าตังค์ผมไม่พอแน่เลยว่ะเห็นปะเงินผมน้อยมากแล้วเจอโคโบโกะนะครับ ก็เลยหยิบมาเอาลงไปแทนแซกนะครับเปิดสี่เอ้ยเปิดสามเซเบอร์บอสได้แล้วเพราะว่าผมขายซิกไปเนาะ โอเคก็เป็นสี่เทคคีสามเซเบอร์บอสไปก่อนนะครับ แต่บ้านนี้นี่เขาจะทำห้าบาทสามดาวเหมือนกันนี่หว่าเห็นปะ <laughs> เขาเวลสิบแล้วนะครับกับ Final Reven ไอ Final อะไรนี่แหละ augment ที่สองเขาอะเห็นปะ Final Revention หรืออะไรนี่แหละนั่นแหละครับก็คือมันจะได้เงินไงถ้าเกิดเราเหลือชีวิตสุดท้ายนะครับเหลือเลือดหนึ่งแล้วก็ได้เงินมาเขาขึ้นเวลสิบมาหวังจะทำห้าบาทสามดาว แต่ก็ไม่ทันนะครับ ก็เลยเรียบร้อยไปโดนเราตบฝั่งส่งกลับล็อบบี้ไปเรียบร้อย ส่วนในรอบวงนี้ผมเจอเออร์กอดนะครับผมก็เลยหยิบมานะ ตอนนี้เออร์กอดผมก็มีอยู่สี่ตัวแล้วนะครับ และบ้านนี้ก็คือสิบ Street Demon เก็บซามิล่าไว้เยอะด้วย โอเค แต่เขาน่าจะเปอร์เซ็นต์ฮิตน้อยแล้วผมเจอเออร์กอดอีกสองตัวใน shop ตอนนี้ โอเคเออร์กอดผมมีหกตัวไปแล้วครับ ขาดอีกแค่ สามตัวเท่านั้นไม่สิขาดอีกแค่สองตัวเท่านั้นครับ เพราะว่าผมมี dupe ทองไง โอเคก็เลย roll เลยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะชนะไอ้ฝั่งตรงข้ามแล้วขาดเออร์กอดอีกแค่ตัวเดียวไอ้เหี้ย ดูดิเกมที่ผมค่อนข้างจะเล่นเก่งนิดนึงนะ เกมค่อนข้างส่งหน่อยนะครับผมเลยขายบอร์ดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากจะ roll แล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันเจอไปสักตัวสองตัวนี่คือผมจบเลยเกมนี้นะครับเลือดเราเหลือประมาณสองชีวิตอะสามชีวิตอะเออเลือดเราเหลือสามชีวิตอะทุกคนยังไงก็ไหวชิวแน่นอนนะครับก็น่าจะได้อยู่แหละโอเคก็ใส่ของให้ก่อนนะแล้วก็นั่นแหละครับแพ้แน่นอนตอนนี้เพราะผมขายบอร์ดแล้วและไอตัวของเวียก้าสี่ดาวนั่นก็น่าจะได้ประมาณสักยี่สิบกว่าบาทได้นะพอจะมีตัง roll ได้อยู่นะครับ value บอร์ดผมก็ไม่ได้เยอะมากแล้วครับแต่ว่าได้มาจากไอเวียก้านี่เยอะอยู่เนี่ยครับเรียบร้อยตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณหกสิบบาทเดี๋ยวมา roll กันว่าจะมาหรือเปล่านะเออกดสามดาวนะครับขาดแค่ตัวเดียวครับเพราะว่าผมมี dupe ทองครับทุกคนโอเคได้เวียโก้มานะครับตอนนี้เวียโก้ผมก็หกตัวแล้วเรียบร้อยครับเออกอดสามไปแล้วแล้วมีเวียโก้ที่สามารถทำสามได้นะแต่ผมคิดว่าผมน่าจะจบเกมเลยว่ะไม่น่าจะยื้อนานนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันอาจจะทำอะไรแปลกๆได้ผมเลยขายหมดไปเลยครับแล้ว dupe เออกอดไปเลยได้มาเป็นเออกอดสามดาวครับแล้วก็ได้สองดาวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว <laughs> จากความสามารถของ Double Turbo นะครับและนี่คือการพลิกเกมของเกมนี้เลยประมาณนี้เลยครับก็สามารถชนะได้แน่นอนเพราะว่ายังไงเราห้าบาทสามดาวแล้วว่าสิบ Street มันก็ไม่ไหวแล้วหรอกครับ เรียบร้อยเกือบแพ้อยู่นะเชื่อก่อนผมเกือบตาย <laughs> โอเคก็ จี จี ไปครับตานี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะคอนเทนต์จ๋าเลยตานี้ไม่ว่าจะเป็นเมียก้าสี่ดาวไม่พอมีสามดาวในบอร์ดด้วยก็คือมีสี่ดาวกับสามดาวแล้วก็เจอสิบ Street Demon อีกแล้วก็จบด้วยห้าบาทสามดาวสวยๆแบบนี้เลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเล่นตอนที่ผมเล่นนี่คือโคตรจะลุ้นนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วก็ใครที่สนับสนุนผมมาผมขอบคุณมากนะครับไม่ว่าจะเป็น member หรือ donate ก็ตามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์นะครับวันนี้ผมอาจจะมาไลฟ์นะทุกคนประมาณสักน่าจะบ่ายๆครับทุกคนแล้วก็เวลาไลฟ์ผมก็จะอยู่ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับประมาณนี้แหละที่จะมานะแล้วก็อาจจะไปถึงเย็นเลยอยู่ยาวไปถึงเย็นนะครับแต่ไม่รู้ว่าวันไหนผมมาบ้างไม่มาบ้างนะครับเดี๋ยวผมผมต้องไปจัดเวลาดีๆก่อนเพราะว่าตอนนี้คือผมยังเคลียร์เวลาที่ผมจะทำไม่ถูกเลย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน